ครับสวัสดีครับมื้อนี้ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนนะครับพามาชมแตงครับแตงค้างลูกใหญ่ครับนี่แตงค้างลูกใหญ่นะครับ นี่ แต่ว่าลูกนี้ยังไม่ใหญ่ลูกนี้ยังเล็กอยู่นะครับ ลูกเล็กนะครับลูกเล็กลูกนี้ ปลูกไว้กับ ต้นองุ่นครับนี่ ปลูกไว้กับต้นองุ่นเลยครับนี่ โอ้ งามมากเลยครับงามมาก นี่ครับ กำลังโตครับกำลังโต กำลังโตครับ นี่ก็ทำกำลังโตครับ เพิ่งเริ่มติดลูก นี่ครับ กำลังโต ลูกนี้ก็ กำลังจะติดนะครับนี่ ไปดูลูกที่โตแล้วนะครับลูกที่โตแล้ว นี่ครับลูกนี้ก็โตแล้วนะครับแต่ยังไม่เต็มที่นะครับนี่ ยังไม่เต็มที่นะครับ นี่ก็ใช่ครับนี่ นี่เริ่มโตมากแล้วครับนี่ครับโอ้ลูกนี่กำลังเริ่มโตเลยครับนี่ เริ่มใหญ่มากแล้ว นี่มีลูกเล็กติดอีกด้วยนี่ลูกนี้ นู่นทางนู้นก็มีครับทางนู้น ออกไปทางนู้นแล้วครับอู้ไกลเลยคราวนี้ นี่ครับ กำลังติดเยอะเลยครับ กำลังติดเยอะเลย นี่ลูกนี้โตเยอะเลยครับนี่ลูกนี้ใหญ่มากเริ่มใหญ่แล้วครับ นี่ครับเริ่มใหญ่มากแล้ว ลูกใหญ่มากครับนี่ ปลูกแซมไว้กับต้นองุ่นครับนี่ กำลังติดเยอะเลยครับ แตงค้าง นี่ต้นองุ่นโดนฝนนะครับ โดนฝน กิ่งแห้งเลย นี่เชื้อราเข้าตายเลยนี่ แห้งตายเลยแต่ว่าก็ไม่ตายหมดนะยังแตกอยู่ แตกยอดใหม่นี่ เพราะว่าถูกฝนนะครับมันไม่ถูกกับฝนไม่ถูกกับฝน มันจะเป็นเชื้อราครับ นี่ครับเป็นเชื้อรา นี่ เพราะมันปลูกมาข้างนอกไม่มีหลังคาครับ หลังคาไม่มีก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ตาย ยังอยู่ได้อยู่ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าหน้าแล้งก็จะงาม เข้าหน้าแล้งก็จะงาม มันก็จะงาม ไม่ถูกฝนแล้วมันก็จะงาม ตอนนี้ยัง ฝนใกล้จะหมดแล้ว เหลืออีกนิดหน่อย อันนี้ก็เริ่มติดลูกแล้วนี่ ฝั่งนี้เริ่มติดลูกแล้ว เริ่มมีลูกหน่อยแล้ว นี่ ลูกเล็กๆครับ เริ่มติดลูกเล็กๆนี่ กำลังจะโตครับ ปลูกไว้กิน ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อครับ นี่ก็ใช่นี่ครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ปลูกไว้กิน เริ่มโตมากแล้ว นี่ครับ ติดเยอะแยะเลย ไม่ต้องซื้อนะครับ ปลูกไว้ กินเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ พาชมแตง ปลูกไว้กับต้นองุ่นนะครับ โตขึ้นมาก็ได้กินนะครับผม นี่ครับ นี่ก็เอาไว้ตำนะครับ แตงแบบนี้ไว้ตำแตงครับ อร่อยมากเลยครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ